ความหลงในสงสารตอนที่11เจ้าทุกข์รายต่อไปเป็นบุรุษวัยกลางคน ท่านพระครูรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นหน้ามาก่อน หากก็นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน บุรุษนั้นกราบ3 ครั้งแล้วเอ่ยขึ้นว่า หลวงพ่อจำผมได้ไหมครับ ที่ผมกับภรรยาเข้าไปขอยืมเงินในบ้านเศรษฐี แล้วถูกเจ้าของบ้านไล่ออกมาต่อหน้าหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อเมตตาผมกับภรรยา และได้ให้คนขับรถนำเงินมาให้ผม 1,000 บาท ถ้าไม่ได้หลวงพ่อช่วยไว้ในวันนั้น ผมกับภรรยาคงไม่มีค่ารถกลับนครพนม ผมไม่เคยลืมบุญคุณหลวงพ่อเลย วันนี้ผมตั้งใจมาทำบุญกับหลวงพ่อ 100,000 บาท ผมขอถวายส่วนตัว หลวงพ่อจะนำเงินไปทำอะไรก็ได้ เขาถวายซองสีน้ำตาลบรรจุปัจจัย 100,000 ท่านรับไปวางไว้ทางซ้ายมือแล้วพูดว่า วันนั้นอาตมามีเงินอยู่1,000 เดียว โยมเขาใส่ย่ามมาให้ ถ้ามีมากกว่านั้นก็จะให้โยมอีก ยังพูดกับคนขับรถว่า ถ้ามีสักหมื่นก็จะให้โยมทั้งหมด เศรษฐีบ้านนั้นช่างใจร้ายใจดำ ไล่โยม2 คนต่อหน้าพระภิกษุ อาตมาไม่นิยมชมชอบคนไร้เมตตา และตั้งใจว่าจะไม่ขอไปเหยียบบ้านหลังนั้นอีก หลวงพ่อรู้จักกับเขามานานหรือยังครับ เศรษฐีจากนครพนมถาม ก็เพิ่งจะรู้จักวันนั้นนั่นเอง อาตมาไปเทศที่โรงงานยาสูบ เขามาฟังเทศแล้วก็เลยนิมนต์อาตมาไปดูบ้านของเขา บ้านออกกว้างขวางใหญ่โต แต่เจ้าของบ้านกลับคับแคบเห็นแก่ตัว ไม่สมกับบ้านเลย โยมไปยังไงมายังไงล่ะ ถึงได้เข้าไปในบ้านนั้น ท่านถาม ผมถูกเพื่อนหลอกมาจากนครพนมครับ เขาบอกว่าให้นำเงินมาลงทุนทำธุรกิจกัน ผมก็ถอนเงินสดมา1 ล้านเพื่อจะมาลงทุนกับเขา แต่ถูกเขาหลอกเอาเงินไปหมด แล้วเขาก็หายตัวไป ทิ้งให้ผมกับภรรยารออยู่ที่โรงแรม ผมต้องถอดนาฬิกาข้อมือออกขาย เพื่อนำเงินมาจ่ายค่าโรงแรมซึ่งแพงมาก รอเพื่อนอยู่หลายวันจนเงินหมด เลยบากหน้าเข้าไปขอยืมเงินบ้านนั้น แล้วก็ถูกไล่ออกมาอย่างที่หลวงพ่อเห็นนั่นแหละครับ แล้วตอนนี้เพื่อนเขานำมาคืนแล้วหรือยังล่ะ ถึงได้นำมาถวายอาตมาตั้งแสนน่ะ เขาไม่ได้นำมาคืนหรอกครับ เพราะตั้งแต่วันที่เขาเอาเงินผมไป1 ล้านบาท เขาก็ไม่มาให้เห็นหน้าอีกเลย เงินนี้ได้มาจากการอธิษฐานครับ คือเมื่อผมกับภรรยากลับไปถึงนครพนมแล้ว ก็ระลึกนึกถึงบุญคุณของหลวงพ่อ ที่ช่วยเราให้มีค่ารถกลับบ้าน ผมจึงอธิษฐานจิตทุกคืนก่อนนอนว่า ขอให้มีเงินมาถวายหลวงพ่อ100,000 บาท พอดีมีลูกหนี้นำเงินมาใช้คืน100,000 ผมเลยนำมาถวายหลวงพ่อ ผมไม่ได้คิดว่าจะถวายแค่นี้นะครับ ถ้าผมมีก็จะนำมาถวายอีก เพราะหลวงพ่อมีบุญคุณกับผมมากมายเหลือเกิน อย่าคิดว่าเป็นบุญเป็นคุณอะไรเลย แล้วทำไมถึงต้องถวายมากมายอย่างนี้ อาตมาให้โยมแค่1,000 เดียว ใครไม่รู้เขาจะหาว่าอาตมาค้ากำไรเกินควร ท่านพูดยิ้มยิ้ม รู้ว่าต่อไปเศรษฐีผู้นี้จะร่ำรวยยิ่งกว่าเศรษฐีที่นิมนต์ท่านไปดูบ้าน ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะเขาเป็นคนมีความกตัญญูกตเวทิตาธรรมประจำใจนั่นเอง ผมเห็นจะต้องกราบลาก่อนละครับ อ้อ ภรรยาผมฝากกราบนมัสการหลวงพ่อด้วย โอกาสหน้าเขาจะมาเข้ากรรมฐานครับ อาตมายินดีต้อนรับ แล้วโยมมาอย่างไรล่ะ ผมมารถส่วนตัวครับ มีคนขับมาด้วย เขารออยู่ที่รถครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไปเรียกเข้ามาทานข้าวก่อน ได้เวลารับประทานอาหารแล้ว ข้าววัดป่ามะม่วงขลังนะ ใครรับประทานกลับไปรวยทุกคน เอาละ ญาติโยมไปรับประทานอาหารกันก่อน มีอะไรค่อยว่ากันใหม่ในช่วงบ่าย ท่านบอกให้ญาติโยมไปรับประทานอาหาร พวกเขาจึงลุกออกไปอย่างว่าง่าย เพราะอยากรวยด้วยกันทุกคน เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงลุกจากอาสนะ นำปัจจัยขึ้นไปเก็บ วันนี้มีผู้ถวายปัจจัย2 รายคือ พันโทถวาย500 บาท อีกรายเป็นเศรษฐีตกยากถวายมา100,000 บาท รายแรกถือเป็นของสงฆ์เพราะผู้ถวายไม่ได้ระบุว่าถวายส่วนตัวเหมือนรายที่สอง ปัจจัยส่วนนี้จึงเป็นของกลางที่ท่านจะนำไปใช้จ่ายในกิจการของสงฆ์ ส่วนปัจจัย100,000 บาท ผู้ถวายระบุว่าถวายส่วนตัวท่านมีสิทธิ์ที่จะใช้จ่ายได้ตามอัธยาศัย ท่านจะนำปัจจัยจำนวนนี้ไปทำบุญที่ประเทศอินเดีย เป็นอันว่าสิ่งที่ท่านอธิษฐานจิตไว้ได้บรรลุผลสำเร็จตามมุ่งหมายแล้ว ช่วงบ่าย ท่านพระครูลงรับแขกอีก ผู้คนมากันแน่นกุฏิยิ่งกว่าช่วงเช้า เจ้าทุกข์รายแรกของช่วงบ่ายเป็นบุรุษวัย50 เศษ เข้ามากับสตรี2 คน บุคคลทั้งสามกราบท่านพระครูแล้ว บุรุษนั้นจึงพูดขึ้นว่า หลวงพ่อจำผมได้หรือเปล่าครับ ผมชื่อวันชัย เคยไปฟังหลวงพ่อเทศที่โรงงานยาสูบ และเดินมาส่งหลวงพ่อที่รถตอนหลวงพ่อเทศเสร็จ ท่านพระครูพอจะนึกออก วันนั้นมีคนเดินมาส่งท่านที่รถหลายคน ท่านจำไม่ได้ทุกคน กระนั้นก็ถามเขาว่า แล้วโยมมาอย่างไรกันทานข้าวหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับ ผมขับรถมากับภรรยาและเพื่อนของเขาครับ เขาแนะนำสตรีที่มาด้วยว่าคนหนึ่งคือภรรยาอีกคนเป็นเพื่อนของภรรยา โยมเคยมาวัดนี้หรือเปล่าล่ะ ท่านสมภารถาม ไม่เคยครับเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรก คือผมมีเรื่องจะกราบเรียนปรึกษาหลวงพ่อครับ พี่สาวของเพื่อนภรรยาผมกำลังป่วยหนักอยู่ห้อง ICU โรงพยาบาลศิริราช หมอบอกว่าไม่รอดแน่ ภรรยาจึงพาเพื่อนเข้ามาขอคำแนะนำจากหลวงพ่อ ว่าจะมีทางใดบ้างที่จะช่วยชีวิตพี่สาว เขามีพี่สาวคนเดียวครับพ่อแม่ก็ไม่มีแล้ว ถ้อยคำของสามีเพื่อนทำให้น้องสาวของคนป่วยถึงกับน้ำตาซึม พี่สาวโยมป่วยเป็นโรคอะไรล่ะ ท่านถามเพื่อนของภรรยานายวันชัย เป็นมะเร็งค่ะ หมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ถึงอย่างไรก็ไม่สามารถรักษาให้หายเป็นปกติได้ หมอบอกให้ดิฉันทำใจแต่ดิฉันทำใจไม่ได้ค่ะ แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาจนได้ ตอนนี้อายุเท่าไหร่58ค่ะแก่กว่าดิฉัน2 ปีหล่อนตอบ โยมมีรูปถ่ายของเขาหรือเปล่าเพื่ออาตมาจะบอกได้ว่าเขาหมดอายุหรือยัง เพื่อนของภรรยานายวันชัยรีบเปิดกระเป๋าถือหยิบรูปของพี่สาวส่งให้ท่าน สมภารวัดป่ามะม่วงรับภาพนั้นมา ดูแล้วพูดว่า อาตมาดูหน้าแล้ว เขาจะต้องตายเมื่ออายุเลย60 ปีไปแล้ว58ยังไม่ตาย เอาอย่างนี้ อาตมาจะเจรจาต่อรองกับพญายมราชดูท่านชื่อท้าวเวสสุวรรณ อาตมารู้จักกับท่านตอนรถคว่ำคอหัก ท่านเพ่งไปที่รูปถ่ายประเดี๋ยวหนึ่งแล้วจึงหลับตาทำปากขมุบขมิบ ญาติโยมที่นั่งอยู่ณที่นั้นต่างพากันคิดว่าท่านบริกรรมคาถา หากความจริงท่านกำลังเจรจาต่อรองกับพญายมราช ท่านท้าวเวสสุวรรณ โยมคนนี้เขายังไม่สิ้นอายุไข ทำไมเขาจะต้องตายล่ะ อาตมาดูหน้าเขาแล้วเขายังไม่สิ้นทั้งอายุทั้งกรรม แล้วทำไมจะต้องตาย พญายมราชตอบว่าพระคุณเจ้าเคยได้ยินอุปเฉทกกรรมไหม โยมคนนี้ต้องตายด้วยอุปเฉทกกรรม คือตายด้วยอุบัติเหตุต่างๆมาตัดรอนทั้งที่ยังไม่สิ้นอายุและยังไม่สิ้นกรรม ถ้าอย่างนั้นอาตมาจะบอกให้เขาเจริญพระกรรมฐานต่ออายุ ท่านอนุญาตนะ ที่อาตมาท่านยังอนุญาตเลย พระคุณเจ้าทำให้ผมลำบากใจอีกแล้ว แต่เอาเถอะ ในเมื่อพระคุณเจ้าอุตส่าห์ขอผมก็ต้องอุตส่าห์ให้ พระคุณเจ้าบอกเขาก็แล้วกันว่า นอกจากเจริญพระกรรมฐานแล้วต้องทำบุญต่ออายุทุกปีเหมือนที่พระคุณเจ้าทำอยู่ผิดสัญญาเมื่อไหร่เมื่อนั้นผมจะให้ยมทูตไปเอาตัวมา ท่านพระครูลืมตา คืนรูปให้เพื่อนของภรรยานายวันชัยแล้วพูดว่า อาตมาเจรจาต่ออายุให้เขาแล้ว พญายมราชบอกว่าต้องทำบุญต่ออายุทุกปี โยมพากันกลับไปที่โรงพยาบาลได้แล้ว ให้บอกเขาว่าเมื่อหายป่วยแล้วต้องมาเข้ากรรมฐานที่วัดนี้ท่านสั่งการ ขอบพระคุณหลวงพ่อมากค่ะ น้องสาวคนป่วยกล่าวขอบคุณถวายปัจจัยแล้วจึงกราบลาเพื่อไปดูพี่สาวที่โรงพยาบาลศิริราช หลวงพ่อครับ ลูกสาวผมหายไป2 เดือนแล้วครับ ผมจะไปตามได้ที่ไหนดี หลวงพ่อกรุณาบอกด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหนผมจะได้ตามไปเอาเลือดชั่วๆของมันออกมาดูเล่นสักหน่อย คนเป็นพ่อวัย40 เศษกราบเรียนด้วยอารมณ์โกรธที่ยังปะทุอยู่ในอก ถ้าจะทำอย่างนั้น อาตมาไม่บอกหรอกเดี๋ยวจะพลอยบาปไปด้วย ท่านเจ้าของกุฏิตอบเสียงเรียบ บุรุษนั้นแค้นใจ ในลูกสาวนักถึงกับร้องไห้ออกมา หลวงพ่อครับผมเลี้ยงลูกไม่ดี ครับเขาถามเสียงปนสะอื้น โยมใจเย็นๆนะ ไม่ต้องร้องไห้ ลูกผู้ชายเขาไม่ร้องไห้กันหรอก เป็นผู้ชายมันต้องเข้มแข็งอดทน เอาละ เรื่องลูกสาวไม่เป็นไรนะ เขาหมดกรรมก็จะกลับมาเอง ท่านรู้ว่าลูกสาวของบุรุษผู้นี้เป็นเด็กใจแตกหนีไปอยู่หอพักกับเพื่อนผู้ชายเพลิดเพลินในกามคุณจนลืมพ่อลืมแม่ อีกนานไหมครับกว่าเขาจะหมดกรรม อีก2 ปี ท่านพระครูตอบ ท่านเห็นว่าเด็กสาวผู้นี้เมื่อถูกเด็กหนุ่มเบื่อและไล่ให้ออกไปจากชีวิตของเขาแล้วหล่อนก็จะหาเพื่อนชายคนใหม่ต่อไปอีกเพราะกำลังหลงระเริงในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส ผมจะมีทางช่วยลูกได้ไหมครับคือช่วยให้เขากลับมาเร็วขึ้น เขาจะกลับมาภายใน3 เดือนถ้าโยมกับพวกบ้าน ช่วยกันสวดมหาเมตตาใหญ่ทุกคืน นี่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ ท่านหยิบหนังสือสวดมนต์ส่งให้และอธิบายว่า เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ โยมคนหนึ่งเข้ามาบอกว่า ลูกชายหายไปหลายปีแล้ว อาตมาก็เลยแนะนำให้เขาไปขอลอกบทมหาเมตตาใหญ่ ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ท่านพิมพ์ไว้ มีที่นั่นแห่งเดียวที่อื่นจะไม่มี เขาก็เชื่ออาตมาสวดได้3 เดือนลูกชายก็กลับเขาเกิดศรัทธาจึงพิมพ์มาถวาย500 เล่ม อาตมาก็แจกญาติโยมไปหลายคนแล้ว ถ้าลูกสาวผมกลับมาภายใน3 เดือนผมจะพิมพ์ถวายหลวงพ่ออีก500 เล่มครับ คนลูกสาวหายปวารณา ท่านพระครูจึงเล่าถึงความเป็นมาของบทสวดนี้ให้ญาติโยมฟังว่า มหาเมตตาใหญ่นี้เนี่ยนะเป็นบทสวดมนต์ของเทวดา คือพวกเทวดาเขาสวดกัน ที่อาตมารู้เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมีแม่ชีรูปหนึ่งมาอาศัยอยู่ที่ศาลาการเปรียญหลังเก่าโน่นหลังโน้น ท่านชี้ไปที่ศาลาการเปรียญหลังเก่าซึ่งตั้งอยู่ทางด้านตะวันตก ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา แม่ชีก็มาบอกอาตมาว่า เทวดามาชวนสวดมนต์ทุกคืน เทวดามาตอนไหนโยมรู้ไหม ท่านถามบุรุษที่มีลูกสาวใจแตก ไม่ทราบครับ แต่น่าจะเป็นตอนกลางคืนเขาตอบ ตอนเที่ยงคืนกับ1 นาทีท่านพระครูเฉลย หลวงพ่อจะแน่ใจได้อย่างไรคะว่าแม่ชีพูดความจริงสตรีคนหนึ่งทักท้วงขึ้น แม่ชีเขาถือศีล8 ข้อเขาจะโกหกไปทำไม สมภารวัดป่ามะม่วงแก้ต่างให้แม่ชีก้อนทองปานเนน ผู้ซึ่งลาจากโลกไปหลายปีแล้ว หนูก็ไม่ได้หมายความว่าแม่ชีโกหกแต่อาจเป็นไปได้ว่าแกอาจจะแก่จนหลง เลยพูดอะไรตามเรื่อง ถึงแม่ชีจะแก่แต่ก็ไม่หลง ทำไมถึงไม่หลงรู้ไหม เพราะแม่ชีเขาเจริญสติปัฏฐานสี่ คนที่เจริญสติอยู่เป็นนิจจะไม่หลงลืม จะสติดีไม่ฟั่นเฟือนเลื่อนลอย ท่านถามเองตอบเองเสร็จ หลวงพ่อทราบได้อย่างไรคะว่าสิ่งที่แม่ชีพูดเป็นความจริง หญิงสาวยังอยากจะเอาชนะ หล่อนหารู้ไหมว่าไม่มีใครในโลกที่จะเอาชนะท่านพระครูเจริญ แห่งวัดป่ามะม่วงได้ อาตมาก็พิสูจน์นะสิ พิสูจน์ด้วยการย่องมาแอบอยู่ใต้ถุนศาลา นึกเสียวๆอยู่เหมือนกัน หลวงพ่อกลัวผีหรือคะ หล่อนเข้าใจว่าท่านคงกลัวผี อาตมาไม่กลัวผีแต่นึกเสียวๆกลัวแม่ชีจะปัสสาวะลงมารดศีรษะ เพราะไปซุ่มอยู่ใต้ถุนศาลามืดๆคำตอบของท่านทำให้คนฟังหัวเราะทั้งกุฏิ แล้วแม่ชีปัสสาวะลงมาหรือเปล่าครับ บุรุษหนึ่งถามขึ้น เปล่า อาตมาคิดมากไปเอง แต่อาตมาได้ยินเรื่องที่เทวดาคุยกับแม่ชีนะ ได้ยินหมดแล้วก็กลับไปจดไว้ว่าจะจริงตามนั้นหรือเปล่า ปรากฏว่าจริงทุกเรื่อง เทวดาบอกแม่ชีว่าถ้าบ้านไหนเจ้าของบ้านสวดมนต์ทุกวัน เทวดาจะรักษาและช่วยสวดมนต์ด้วย ถือโอกาสถามเทวดาบ้าง ถามว่าทำไมวัดหลวงพ่อโสธรได้เงินมาก ทำไมวัดหลวงพ่อพุทธชินราช วัดไร่ขิง วัดเกตชัยโย วัดพระนอนจักรีทำไมถึงได้เงินน้อยกว่าวัดหลวงพ่อโสธร เทวดาตอบว่า หลวงพ่อโสธรมีเทวดารักษา16องค์ ส่วนวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช วัดไร่ขิง วัดเกตชัยโย วัดพระนอนจักรีมีเทวดารักษาแค่10องค์ วัดเขาตะเคราวัดบ้านแหลมก็มี10องค์ อาตมาถามเทวดาอีกว่าถ้าอาตมาจะขอยืมหลวงพ่อโสธร มาไว้ที่วัดป่ามะม่วงจะได้เงินไหม เทวดาตอบว่าไม่ได้เพราะผิดที่ผิดทาง เทวดาบอกว่าคนเรามีเทวดาปกปักรักษาถ้าคนไหนหมั่นไหว้พระสวดมนต์ เทวดาตรงจะรักษาถ้าบ้านไหนเจ้าของบ้านเป็นคนจิตใจไม่ดีไม่มีศีลธรรม เทวดาพาลจะเข้าบ้าน ผัวเมียจะทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกัน ถ้าเทวดาตรงแยกย้ายออกไป เทวดาใหม่ยังไม่เข้ามา ผัวเมียที่ไม่เคยทะเลาะกันก็จะทะเลาะกันบางทีก็ตาย คนจะตายเขาจะไม่มีเงาหัวถ้าญาติโยมเห็นใครไม่มีเงาหัวต้องต่อหัวให้เขา ต่ออย่างไรครับ บุรุษหนึ่งถามอย่างสนใจ ต่อด้วยการพูดว่า สัมปติฉามิ ถ้าพูดแล้วมีเงาไม่ตายแต่ถ้าไม่มีเงาตายแน่นอน อาตมาพิสูจน์มาแล้ว แม่ชีที่เทวดามาสวดมนต์ด้วยชื่อแม่ชีก้อนทองปานเนน ตอนหลังหลานๆมารับไปอยู่ด้วย หลานของแกมาเล่าให้อาตมาฟังว่าแกตายไป7 วันตัวยังอ่อนแล้วก็ไม่เคยหลงเพราะเจริญสติปัฏฐานสี่ เทวดาบอกว่าบทสวดมหาเมตตาใหญ่มีที่วัดสุทัศน์แห่งเดียว อาตมาก็ไปขอยืมมาเพื่อทดสอบแม่ชี อาตมาเปิดหนังสือแล้วบอกให้แม่ชีก้อนทอง แม่ชีอ่านหนังสือไม่ออก ก็ท่องไปช้าๆใช้เวลา3 ชั่วโมงจึงจบ ไม่ผิดสักตัวเดียว ก็สรุปว่าเทวดามีจริง บทสวดมนต์มหาเมตตาใหญ่มีจริง แล้วอาตมาก็ให้คนที่ลูกหายผัวหาย เมียหายสวดบทนี้ก็ปรากฏว่าได้ผลทุกราย แต่ก็มีข้อแม้ว่า อาตมาต้องดูหน้าก่อน ว่าคนนี้กุศลพอไหม ถ้ากุศลไม่พอก็ไม่แนะนำให้สวด ถึงแนะนำไปเขาก็ไม่สวดเพราะเขาไม่มีกุศลอยู่เลย ต้องมีกุศลอย่างน้อย 60% จึงจะได้ผลท่านสรุป หลวงพ่อคอแห้งหรือยัง ฉันน้ำชาก่อนค่อยเทศต่อ นายสมชายนำชามาถวาย เป็นที่รู้กันในหมู่ศิษย์ใกล้ชิดว่าชาของสมภารวัดป่ามะม่วงมิได้ทำจากใบชา แต่ทำจากใบของต้นลูกใต้ใบและต้นไมยราบ ได้ฉันชาพอชุ่มคอแล้ว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงก็ให้คำปรึกษาแก่ญาติโยมต่อไปจนถึงคนสุดท้าย โยมสุนีแอบซุ่มดูลาดเลาอยู่ ครั้นเห็นคนอื่นๆลุกออกไปหมดแล้วจึงเข้ามากราบ อ้าวโยมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านเจ้าของกุฏิทักทายด้วยการถาม นายสมชายตอบแทนว่า เจ๊เข้ามาตั้งเป็นชั่วโมงแล้วล่ะหลวงพ่อมัวคุยเพลินไม่ทันสังเกต หลวงพ่อขายดีจังนะคะ คนแน่นกุฏิเลยหนูมารอตั้ง2 ชั่วโมงแล้วมั้ง โยมสุนีว่า มีธุระอะไรหรือเปล่าล่ะ หรือว่าจะมาเข้ากรรมฐาน จะว่ามีธุระก็ไม่ใช่จะมาเข้ากรรมฐานก็ไม่เชิง มาเพราะอยากมามากกว่าคนตอบเล่นลิ้น รับประทานข้าวมาหรือยัง ท่านถามอีก เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ หนูทานข้าวที่โรงครัวไป2 จานจานแรกทานเพราะหิว ส่วนจานที่2ทานเพราะอยากรวยก็หลวงพ่อบอกว่าใครกินข้าววัดนี้แล้วกลับไปรวยทุกคน ยังรวยไม่พออีกหรือท่านตั้งใจประชด เกือบพอละค่ะ ได้อีกสัก500 ล้าน ว่าจะพอ ตอบประชดเช่นกัน จากนั้นจึงหยิบกล่องกำมะหยี่สีเขียวออกมาถวายท่านพูดว่า หลวงพ่อช่วยดูแหวนวงนี้ให้หนูหน่อย เฮียเขาทำให้เป็นของขวัญวันเกิดหนู ราคามันแพงเกินหนูเลยไม่กล้าใส่ ท่านพระครูเปิดกล่องออกมาดูแหวนมรกตล้อมเพชรส่องประกายวาววับ แม้ท่านไม่สนใจยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ก็ต้องยอมรับว่างามมาก สวยดีนี่จะถวายอาตมาหรือท่านตั้งใจยั่ว ถ้าหลวงพ่อจะเอาไปมั่นผู้หญิงหนูก็จะถวาย แต่ถ้าไม่มั่นหนูก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันวันหลังจะมาเอาคืน อย่าเลยอาตมาจะไม่อยู่หลายวันจะไปอินเดียท่านปฏิเสธ ไม่เป็นไร หลวงพ่อเอาใส่ย่ามไปด้วยก็ได้ถ้าหายหนูก็ไม่ว่า จะดีหรือเอาคืนไปดีกว่าท่านไม่อยากรับของมีค่าไว้ วันหลังหนูค่อยมาเอาคืนงั้นหนูกราบลาพูดจบก็กราบ3 ครั้งแล้วลุกออกไป ท่านพระครูยังนึกคำพูดไม่ออกว่า จะบอกโยมสุนีว่าอย่างไร เจ้าของแหวนก็เดินไปที่รถแล้ว ท่านจึงคิดว่าจะเก็บไว้ที่กุฏิจะไม่นำไปอินเดียด้วย กำลังจะขึ้นไปชั้นบนนางสาวต้นหลิวก็เข้ามากราบ หลวงพ่อนั่นกล่องอะไรสวยจังขอหนูดูหน่อย ท่านพระครูจึงวางกล่องกำมะหยี่ลงหน้าหล่อน หญิงสาวเปิดออกดูถึงกับตาลุกวาวโอ้โหสวยจัง หล่อนถือวิสาสะหยิบออกมาสวมที่นิ้วนาง แหมพอดีเลย หลวงพ่อขอหนูได้ไหมหล่อนขอดื้อๆไม่ใช่ของหลวงพ่อ โยมเข้ามาฝากไว้ ท่านพระครูตอบตามจริง รู้สึกสังหรณ์ใจว่าโยมสุนีจะไม่ได้ใส่แหวนวงนี้ งั้นหนูขอยืมไปใส่ก่อน วันหลังจะเอามาคืนหล่อนพูดแบบคนมักได้